เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสกิดทีวีครับโดยที่เรากลับมาในเกม PUBG โหมดไม่มีปืนอีกแล้วนะครับก็คือโหมดแฟนตาซีคุณผู้ชมเราต้องเอาดาบเอาธนูแล้วก็ไล่เวทมนต์ในเกม PUBG เพื่อการต่อสู้แทนปืนนั่นเองนะครับก็วันนี้ครับเกมแรกนะครับเราจะเล่นในอาชีพพาลาดินนะครับส่วนคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับก็เกมที่2เนี่ยมันกว่าเกมแรกแน่นอนนะครับก็ฝากให้กำลังใจพวกเรานะครับด้วยการกดไลค์คลิปนะครับส่วนใครจะดีก็เอาไปตัดต่อลง TikTok ให้ที คือเปิดมาเราเห็นวงเลยเนี่ย คือเราต้องไปลงสักเมืองหนึ่งนะครับเพื่อทำการ loot แล้วก็ up skill ไม่งั้นเราจะสู้คนอื่นไม่ได้นะครับเอาลงเมืองไหนดี
มอลต้ามามอลต้าดีกว่ามอลต้าดีกว่ามอลต้า
ว่ามันจะมีคนไหม
มอต้าปะมอต้าดีกว่า
มีโอกาส drop รถเยอะ
คุณผู้ชมช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยครับนี่ออกไปกินข้าวขับมอไซค์ไปกินนี่ขากลับแบบตากฝนกลับทุกวันเลยนะครับแน่หวัดขึ้นสมองเลยต้องระวัง
ไม่เจอเพชรเลยวะ
ไม่มี crystal heal บ้างเหรอสีเขียวอะมีไหม กูโคตรจนเลยว่ะเพื่อน ไอ้สีม่วงนี่ก็ไม่ได้ใช้
มาหาละ
อ่ะนั่นเจอไป
ของกูใช้สีเขียวอะ
ของมึงพูดเลยว่าโอ้โหบูม
โอ้
โอ้โหบูมอ่ะ
โอ้ โหบูม
เนี่ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยแหมเลเวลสี่ปืนเลเวลสี่เลย
สุดยอดเลยบูมหมดนี้เราต้อง loot ก่อนนะครับคือถ้าไม่ loot นี่คือไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ามันต่างกันแบบสุดขั้วเฮ้ย เม็ดขาวไอพี
เพชรเลยเพชรขาว
เอาไป up ตัว damage เราก่อนอะ ตอนกูแทงนี่มึงยิงอัดกูเลยนะโอเคปะ
นี่อะไรเวลาบวกกันกลัวยิงโดนเพื่อนยิงโดนเพื่อนแรงเยอะ
เอ๊ะมันไม่ลดนะลองยิงดูก่อนดิเดี๋ยวกูฮิวให้ถ้าจำไม่ผิดโดนเพื่อนไม่ลดหรือเปล่า
กูยิงโดนพวกมึงรถนะ
อันนี้มันโดนโล่
หันหลังไปดิ
ไม่ลด
ไม่ลดวะ
เอ้ยลองไปยิงไอพีดิพีมาลองโดนยิงเลยดิ
เดี๋ยวเอาของให้ไปเก็บก่อน
ไอพีลองยิงไฟมาดิใส่กูเนี่ย
มากูยิงมึง
ถ้าไม่โดนนี่แบบ เฮ้ย ไม่ลดว่ะ
เออว่ะ กูจะได้ไม่ต้องระวัง
งี้ก็นัวมันเลยดิ
งั้นก็นัวได้ดิ
ยิงมาดิยิงพื้นดิยิง
ยิงใส่ไปเกียร์ดิ ตัวเองอะลดตัวเองอะลด
โดนตัวเองแต่ไม่โดนเพื่อนโดนตัวเองแต่ไม่โดนเพื่อนโอเค
ระเบิดไฟอ่ะปาระเบิดไฟดิ
ไหนลองดิ ระเบิด
โดนปะ
เอาไม่โดนว่ะ
ไม่โดน ไม่เป็นไรเลย
กูจะได้แบบเล่นได้เฮียกูจะได้ไม่ต้องเกรงใจสัตว์
เอางี้ก็ง่ายเลยดิ จังหวะนัวๆนี่ใส่มาเต็มอ่ะ
โอเค สวย
โอ้ย airdrop แม่งลงพอดีอ่ะ
<laughs> ขับไปแม่
ตีบวกอ่ะ
งสองเวทบนยิงมาไฟเลย
กลัวแบบจังหวะปริศนาโดนนัดเดียวแบบไปยกรถอ่ะ
น่าจะตกน้ำปะนี่ไง
ลองไปดูไหมล่ะ
เนี่ยไปดิ ซ้ายมือเลย
เก็บขึ้นมาคนเก็บขึ้นมาคนหนึ่ง
มันมีอะไรบ้างวะ
มีเพชรไง
มีแค่เพชรแต่มันมี4 เม็ดอะ
โอเคเดี๋ยวกูไปเอาให้กูไร้ประโยชน์ที่สุดแล้ว
เฮ้ย
กูยังไม่มีม้าเลยเล่นยากกูยิงไม่แม่นเลยอ่ะ
มีรถมามีรถมา
เฮ้ยมาแล้วเอ้ยมันรถมันคว่ำนะรอดักได้นะพี่มาเร็ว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 หลบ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 เออมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น
ไปกันไปกันไป
กูต้องไปอยู่แถวรถวะ
นี่มาแล้วเบเกตมันมาแล้วนะหลบไว้หลบไว้
อืมไม่เป็นไรหลบอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้มากใกล้มาก จะถึงละ ขวาขวาตรงบูมตรงบูมตรงบูม
นี่ไงโดนไป100
ตรงบูมตรงบูมตรงบูม
มาไว้ดับมาไว้ดับ
ขอเน้นๆนะขอเน้นๆ
นี่ไงโดน
โอ้ยเฮีย
หิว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 
โอ้ตายหาแน่ ชุบหน่อยต้องชุบต้องชุบ
ชุบกูชุบกูชุบ
กูชุบกูชุบกูชุบผีออกไป
นี่ไงโดนหมดทุกตัว
เออสวยไอพี่
กูไม่เจ็บไอ้สัส
ขวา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 
ปืนมันขั้นน้อยปืนมันขั้นน้อย กูระเบามาก
เฮ้ย
มันเจ็บหมดอ้าว
ตรงกูตรงกูตรงกูมาไปเล่นตัวหนึ่งโดนสโลอยู่ สวย
ทีม
ไอพี่มาหลบหลังกูหลบหลังกูหลบหลังกูหลังกูพี่
หลัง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 
เออ หลังหลัง กูวิ่งไม่ทันมัน
เฮ้ยตายหมด
เฮ้ยมูนแม่นเว้ย
เฮียพวกกูแพ้แค่นี้เฮีย
เฮียโอ้
เอ้ยพวกมึงมารับฮิวพวกมึงมารับฮิวพวกมึงมารับฮิว
มีใครจะบวกอีกไหม
กูต้องเอาก่อนปะวะหรือไงวะ
ผมโยนมาละเพราะผมเวล5มาละ
สูงสุด4 ชิ้น
airdrop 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 airdrop
โอเคโอเคโอเค
เฮียรถพังไปแล้วสัตว์เลย
หน้าเราเลย
พวกมึงเอา
รับหน่อย
<laughs> ผมตันหมดแล้วผมเวล5มาแล้ว
อ๋อไอ้
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
ขอสองอัน
ขวาขวามอไซค์มอไซค์มอไซค์
ขอสองพี่แค่สองอันดิ
มอไซค์คนเดียวมอไซค์คนเดียว
แป๊บนึง
เออ
นี่ไงเฮียแม่งม้าบินเลยสัส
<laughs> สวย
ไปอีกมาอีกสวย
นี่กูอยากได้ม้าไอ้สัสเอ้ย
เอ๊ะ มีมาอีกมีมาอีก
มาตายเหรอ
บาบาเลียนขี่ม้าไอ้เหี้ย บาบาเลียนขี่ม้าไอ้สัส
เอา ก็
มาทำไม
โดนกูดีเฮ้ยมาอีกมันขับมอเตอร์ไซค์มาอีก
อ้าวแล้วกูมีม้าไอ้เหี้ย
ตรงกูอะ
เฮ้ยได้อะไรยิงอ่ะดูดิ 4-5 ลูกติดกันอ่ะ
ปีศาจ
แก๊ง
เฮ้ย
ใช่ไหม
เวทเหรอ
โอ้มันตีวิสาสี่
ดูดิ
เฮ้
คนมึงดูดิ
ดูดิ
ย
โอ
เฮียแม่ง้
จี้
ถล่มฮอกวอตส์ไอ้เฮีย
มันไล่หลังมาเห็นปะ
โอ้
โอ้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
แต่เมื่อกี้กูเห็นโดนเต็ม
ไม่โดนไม่โดนเรื่องไม่ลดเลย
ตัวเดียวเลยเฮียที่แม่งทำ damage ได้ดีๆ โดนไอ้สัตว์
สวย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 สามได้ปะ
นอน
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
โอ้ไม่ถึงวะ
วิ่งเฮียเจ็บสัตว์
ไกลไป
ตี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 
เจมวิ่งมาตีเจม
กูรู้กูปาหิวอยู่ วิ่งตามหิวไป หิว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 
ตายหาแล้วตรงนี้ไอ้เหี้ยพี่ห้ามตายนะ คุมโซนเลย
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ไอ้บูมโดนไอ้บูมโดนแป๊บนึง
หิวสู้เลยเจมมึงหิวสู้เลยเจม
กูหิวอยู่กูหิวอยู่แป๊บนึง
ต้องวิ่งฝั่งนี้ต้องวิ่งฝั่งนี้ต้องวิ่งฝั่งนี้
ไอ้บูมหิวนะกูปาหิวใส่มึงไอ้มันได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 ้
ต้อง
กูเจ็บกูเจ็บกูจะตาย
มันไปเลี้ยนหลังไอ้พี่มันไปเลี้ยนหลัง
จะตาย
ชิบหายแล้วกู
มันไปเลี้ยนตัวกูมันไปเลี้ยนตัวกูใครก็ได้
โอ้ยกูจะโลแล้วไม่ออก
กูปาหิวกูปาหิวใส่พวกมึง มันไปเลี้ยนจะตาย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 
โอ้กูโดนกลางหลังเลย
เออ กูชุบกูชุบ นิ่งๆไว้ดินิ่งๆไว้กูหิวกูเร็วมากกูเร็วมาก
โอ้ชุบคนเร็วมึงชุบคนเร็วเลย เจ็บไปอยู่ได้เปล่า
กูปาเออกูปาหิวกูปาหิวกูปาหิว
โอ้
ใครอีกใครอีกใครเจ็บอีก
หมด
อ๋อข้างหน้า
ไอ้ลุม
หมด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 
เรามีคนวิ่งมาข้างหน้าเรามีคน
หมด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 
ไอ้ผีซ้ายไอ้ผี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮียโดนเฮียอะไรวะ
แม่งมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้กูไม่ได้
ตี
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไหนมาจากไหนไม่รู้
ว้า
ว้าว ไฟบอล
มันหลายตีมากเลยมันหลายตีมากเลย
แย่ละดอง มันวิ่งมาต่อยนะ
เอามันจะต่อยมันจะต่อยมันจะต่อย
ไอ้เหี้ยมัน ขี้หมูขี้หมาเอ้ย
ไอ้เหี้ยตาบอดไปดิ
ไม่มันตีมันครบด้วยแหละมันดวงดีอ่ะมันไม่โดนอะไรเลย
เราแม่งโดนแบบเราแซนด์วิชเลยอะเมื่อกี้
มา ไม่ หามาไม่เจอ
กูเต็มที่แล้วนะกูหิวแบบโคตร professional แล้วเมื่อกี้แต่ว่า
กูแม่ง
ไม่ได้จริง เกตโชว์ดิ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงกัน
ไม่ใช่ตังค์ในเกมซื้อไว้เหรอเนี่ย
ผมไม่ได้ซื้อไว้
โอ้โห ไปรู้ไกลๆก่อนป่ะพวกเรา
แหวนต้องอัพแหวนเต็มก่อนนะบุมวิสา
โอเคผมต้องไปรถฮอกแล้วมั้ง
มัน
รถทองนะ
โหลดกระสุนเร็วขึ้น
บ้านนี้นะบ้านเลข3ก่อนนะ
มึงอยากไปเหรอ
กูอยากไปยิงแล้วเนี่ยไปละ
ไปเลยปะ
กูพร้อมมากเลยไปเก็ตมาได้เปล่า
ผมกำลังพยายามกดเข้า
อ้าวหลุดเหรอ
ลูกนั้นอะไร
ผมเน็ตเลย
ถ้ามันลอยมาโคตรฮาถ้ามันลอยมาได้ยังฮา
ไม่บอกพี่สักคำ พูดดังๆเลยเมื่อกี้พี่เจมผมเน็ตหลุดไอ้พวกมึงตัวฮิวเราหลุดนะ
เฮ้ยโหตรงนั้น อ้าวล้มดี
โอ้ยโดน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 
Heavy damage
ให้กูเองให้กูเองให้กูเอง
อ้าวโดน
อ้าวไปเก็ตเข้าได้เปล่า
อ้าวยังไงอะไอ้เหี้ย
ไอ้บุมกระสุนเราหมดแล้วนะ
ออก
รีโหลดนานอยู่
ตามขาดมือ
กูมากูมากูมา
โอเคพวกกูมานำหมดอะแป๊บนึง พี่ขึ้นบ้านพี่
สักพักเลย
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านชั้นสาม
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูตัวนึง
เดี๋ยว
นักเวท
พวกกูขึ้นชั้นสามก่อนแป๊บนึง อ้าว
ยิงแบบนี้ ได้อีกคนละสองบล็อกอะเจม แต่กูยิงใส่ตรงตัวมึงอะ เจมมีคนวิ่งไปหามึงเจมมึงต้องวิ่งกลับมาเจม
พี่กลับมาหน่อยพี่กลับมาหน่อย
กูยิงช่วยไม่ได้กูยิงช่วยไม่ได้เลย
แป๊บนึงนะ
โอ้บุมเราต้องไปช่วยมันเปล่าวะ
ต้องไปช่วยมันวะ
ไม่
พี่เราจะไปแล้วก็ยิงลงพื้นเลย
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนกูล่อมาแล้ว
เออยิงลงพื้นยิงลงพื้น
เพื่อนเพื่อน
เจมไม่เจ็บ
เบเดเบเดกูล่อมาแล้วพวกมึงตรงหน้ามึงเลย ช่วยด้วย
อ้าวตรงนี้ก่อนแย่เลยพวกมึงอะ
เฮ้ยกูโดนหลอยกูโดนหลอย
ตายตายตาย้
โอ โอ้ แม่งใช้ Dragon Slayer ฆ่ากูด้วยอ่ะ
เอาแล้วพวกกูฟื้นจากความตาย
โอ้ย
กูไปทำ damage แป๊บ
โอ้ยกูตายแน่
กูดูยาโอ้โหแล้วมึงลงไปคนเดียวอ่ะเพื่อน
ไม่กูต้องไล่ไอ้ที่นี่ไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ยิงให้หนึ่งที
เฮ้ยมาละหมด
กูหิวมาแล้วกูหิวมาแล้วกูหิวมาแล้วกูมาแล้ว
คนฮิวมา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  เจ๋ง
เอามึงก่อนตายหนึ่ง
ตัวอยู่ไหน
อีกตัวอยู่หลังบ้านหลังบ้านตรงกูนี่
เดี๋ยว เรามานากูเต็ม
อ้าวล้มคู่เลยเหรอ
เอาไปแล้วดิ อุ้ยเพชร
โอ้วิสาเต็มเลยเฮีย
เฮีย
ปืนขั้น3
เอ้ยโบเอานี่ไป
สุดยอด
วางละวางละ
เบเกตนี่เบเกต
อ้าว
นี่รับประทานไปเลยน้อง
ใครซ่ายมาวะ
เดี๋ยว
เอ้ย
เออ
<laughs> พอรู้ว่ายิงสองนัดได้แม่งโห
แม่งอ่ะเรายิงตอนแรกก็เอาใหญ่เลยเฮีย
นักเวทมานี่ เราไม่มี ranger นี่หว่า
กูแม่งยังรีเวล 1อยู่เลยเฮีย
นักเวทนี่ เชี่ยน้ำกระป๋องกูแม่งอย่างโกงเลยว่ะ น้ำกระป๋องคือแบบฮิวแบบโคตรแรงอะ damage วิสามันเท่าไหร่วะคือมันแรงมากเลยแบบยิงระเบิดอัดพื้นเงี้ย
อัพเต็มมัน85 damage เลยนะแล้วยิงได้2นัดด้วย
เออ AOE
โอ้ barbarian นะ
เฮ้ย เจอ
เอ้ย regroup
ทิศ1175 175อยู่ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยตีหนึ่ง
ไกลใช่ปะไกลใช่ปะ
ฝั่งตรงข้ามกับเราอะ
ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนปะ
บ้านสุดท้ายเลยเห็นปะบ้านขวาตรงป้อมอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปขจัดมันทิ้งเลยก็ได้
175
ได้มาดิ
กูแม่ง mark ไว้ได้ไอ้เหี้ย
นั่นๆข้างหน้าเราวิ่งมาแล้วพี่
เฮ้ย ดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า
ได้แล้ว
ออกขวาไปก่อนออกขวาไปก่อนดาดฟ้าอีก 2-3 ตัวเลยมันจะเข้าหลังพวกมึงนะ
โอ้แม่งวิสาด2ตัวว่ะ
บ้านตัวหนึ่งบนบ้านตัวหนึ่ง
เฮ้ยหลบหลังอิดไม่โดน damage เลยนะ มันไม่วิ่งมาวะ
ใครเจ็บบอกเบเกตนะเบเกตมีฮิว
แบ่ง มานาหมด
อุ้ยโดนหน้าไปดิเหี้ย
เอาไงเอาไงค่อยๆได้ปะค่อยๆออกขวาไปปะ
มานานหมดเชื่อกูมานานหมด
<laughs> ชา
ไอ้เหี้ยมันเมดมันเยอะมากเลยอะ
เดี๋ยวกูดูก่อนนะเมดน่าจะ2ปะ
โดน
ไอพี่ขึ้นมาทางนี้พี่ตรงนี้บนเขานี่เรายิงสบายเลยเนี่ย
โอเค
มันมีตัวฮิวอยู่ข้างบน
มันมี warrior ด้วยมันมี warrior ด้วย
เฮ้ยพวกตรงนั้นไม่
กูปาควันใส่มัน
ตรงนั้นแย่มากเลยนะระวังนะ
มันยิง ตรงนั้นมันยิงลงมาข้างล่างเราวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกตตีพี่ทีนึง
โอ้ยฮิวก่อนฮิวมันฮิวก่อนขับไปฮิวก่อน
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้แดงๆนี่คืออะไรวะ meteor เหรอ เฮ้ยโอ้เรียก
โดนหมดโดนหมดข้างบนข้างบน
airdrop ได้ด้วยเหรอ
มันได้เหรอวะ
เออมันเรียก airdrop ลงมาทิ้งอ่ะไอ airstrike อ่ะ มันสายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่งแล้วก็เว้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งซ้ายขอบแห้งขอบแห้ง แม่งมานาหมดมานาหมด
ว่าเสียเวลาว่ะพวกมึง
โอ้
ไอ้บูมจะตายบูมจะตาย
ยอย่าตาย
รถก็ไม่มีเฮีย
ใจก็ไม่ได้ด้วยวิสาสองตัว
เออ วิสาดเราเจ็บอะ
คือถ้าเราแบบ
ถ้าจริงมึงมาดิ
ถ้าเราเข้าที่แคบใช่ป่ะวิสาดแม่งควรจะยิงเพื่อนตัวเองไม่ได้นะ เอออย่างนี้มันก็แบบยิงอัดบันไดแบบมันเลยดิ
เออมันยิงอัดเพื่อนมันมี barrier ด้วยอะ แทงสบายเลย
ปากไป
นี
เอ้ย ทำไงอ่ะ
่
ปากมันเป็นทาโร่เอาไว้ผลัก
โอ้ พี่เพิ่งรู้ไม่บอกสักคำเออ
พวกตัวเมลีทั้งหลาย อืม
เกียรติได้บอกพี่สักคำเลย
<laughs> นึกว่าไม่รู้อยู่แล้วเห็นเป็น้
ไม่รู
กดอะไรอ่ะ
ไปรุดเมืองน้ำรุดเมืองน้ำไปรุดได้ไหม
มันไม่เฉพาะโลเฉพาะเราเป็นคน
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมามันวิ่งมาสองตัวเลย
ได้ อ้า ว
วิสาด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 
ไหน
เอามุมกูแล้ว
อยู่บนเขาอยู่บนเขามันมาแค่สองคนด้วยนะวิสาดสองตัว
มุมกูแล้ว
เออว่ะ
แต่มันก็ที่โลกแล้วเลย
มันเริ่มมาแล้วอ้าววัดกันที่โล่งเหรอ
เอามาดิ เฮ้ยแต่เรามุมต่ำนะพวกมึงระวังกันนิดนึง
กูรอ reload แล้วกันไม่ยิงมั่ว
ฮิวบูมไว้ฮิวบูมไว้ไปฮิว
กู
กูรอรีเลย
บูม
ให้มันยิงไปก่อน
พี่มี อ้าวทำ damage ใส่มันก่อนใส่มันก่อนไอ้ warrior มันยังไม่กล้าซัดกู เอามาดิมาดิ
นี่ไง
อ้าวโดนไป
โดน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 
ปาไฟป่ะมีปาไฟป่ะ
อ้าวพวกมึง เอ็ดแม่ระเบิดเพลิง นี่ไงเอามึงแย่แล้วล่ะ
เฮ้ยมันจะตายคนหนึ่งมันจะตายคนหนึ่ง
กิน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 
ตาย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 ล่วงล่วง
โอเคโอเคไปเก็บถอยมาไปเก็บถอยมาพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
มันก็จะตายแล้วฆ่ามัน
มาดิโดนไป warrior หนึ่ง warrior ตาย
ตัวฮิวมันล่วงไปแล้วตัวฮิวมันล่วงไปแล้ว
warrior ตาย warrior ตาย warrior ตายเวงกูเวงอีกทีเนี่ย เวงไปเก็บดูเพื่อนเลยไปเก็บดูเพื่อนเลย
ล่วงสอง
ดูอยู่ดู
ไอ้สัตว์เอ้ยไหนอีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูตัวนึง
ช่วยด้วยแม่
เอ้ยมาแล้ว
พี่อาจจะวิ่งหนีผมทำไมเนี่ย
อ้าวกูนึกว่ามัน
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
กูนึกว่ามัน
ยังไง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอเคพี่ไล่ไล่ไล่
มานาหมด
ตายห่าเลยปะ
สวย
อ้าวแล้วกูเก็บสองไง
ไปเกตเห็นได้ไงอ่ะ
เนี่ยแมปไหมพี่ minimap
อ๋อพี่เพิ่งขึ้น
อ้าวศัตรูมา
ไหนอ๋อหน้า
หน้าข้างหน้า
ข้างหน้า
เข้าไปประชิดก็ได้นะถ้า
กูกลัวกูกลัว
อยากเสี่ยง
<laughs> ไม่เอา โอ้ซ้ายก็มีเห็นปะซ้ายก็มีดูหน่อยเพียบเลยหน่อยนะ
เพราะมันก็เล็งเพราะมันก็เล็งเหมือนกันนะมันก็เล็งเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยนั่นขับรถ
โอ้
โอ้เรียบร้อยสภาพ
ขับรถทำเหี้ยอะไรเล่าไอ้ควาย
รถเด้ง
ซัดหน่อยไหม
ก่อนละ
โอ้ยเฮีย
อุ้ยเฮียโดนรถ
อุ้ย
รีบลงรีบลงรีบลง
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมันกันอยู่อ่ะเรามือที่สามมือที่สามฮิวก่อนฮิวก่อน
กูเล็งอย่างสูงเลยนะเมื่อกี้
ไอพีมึงฮิวก่อน โอ้มันใส่กันนัวเลยว่ะใส่กันนัวเราขึ้นที่สูงวะเราขึ้นที่สูงวะ
โหโดน ต้นไม้
ไม่กูจะปา meteor ลงไป
โอเคโอเคโอเค
ปาไปตรงรถ
โอ้ไม่โดนเลยวะ
สวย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  ไอพี่ขึ้นที่สูงกันไหม
อ้าวเมเทโอขอให้ลงตรงนั้นนะ
รถหลังรถเข้าหลังรถเข้าหลังเรา มอไซค์มอไซค์
เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
มอไซค์วิสาเปล่าวะ
เฮ้ย มี airdrop ลงมาอีกนะ
รถนี่คันนี้ช้าคันนี้ช้าคันนี้ช้า
ระวังรถระวังรถ เออ
เอาคันช้าๆ
โอ้
<laughs> เด้งเลยลงแล้วมันลงมาแล้ว
ระเบิด โอ้ยกูโดนเข้า
ไอ้เหี้ยนี่น็อกไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย
กูโดนเข้ากูโดนเข้ากูโดนเข้าหลังกูโดนเข้าหลัง
กูมา
เดี๋ยวกูโดนไฟว่ะกูเจ็บมาก
มาดิไป
จุบได้ปะ
กูไปมันคือไฟกูเอง
เดี๋ยวผมช่วยเองช่วยไป
โอเคชุบไป
อ๋อแล้วกูมีม้าไงไอ้เหี้ยแล้วกูได้ม้าไง
ไปเลยไปเลย เอามาไปเลย
มัน warrior สองตัวพี่ warrior สองตัว ไม่มี wizard ไม่มี wizard ตรงนี้เล่นได้เลย
กูไม่มี mana เลย
ไม่มีนักเวทนะ
mana เหลือศูนย์เลยเว้ย
นักเวทซ้ายนักเวทซ้ายเบเกตเอ้ย warrior ซ้าย
มันชุบกันมันชุบกันยิงที่ยิงที่
ยังไม่ถึงว่ะ
มันชุบกันจะเสร็จแล้ว
หลังเข้าหลังเข้าพวกมึงหลังเข้า หลังเข้าแล้วโดนกูไงไอ้เหี้ย
กูฮิวก่อน
กูวางไอ้นี่ระเบิดใส่มัน
สวยสวยไอ้เบเกตไอ้บุ้มหลัง
ระวังระเบิดนะระวังระเบิด
สโลว์สโลว์
โอเค
ตีมันตีมันตีมัน
90 90 ล้ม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 ไปดิ
ตีมันตีมัน
สามก่อนไอ้ทีนี้ชุบหมอมึงชุบหมอ
หลังหลัง
มึง
โดนโดน
สโลว์
เบเกตขอยาฮิวหน่อยขอยาฮิวหน่อย
แบบหนึ่งแบบหนึ่ง
มันมีตี้เข้ามีตี้เข้า
นี่เอามา ยาฮิว ตรงนี้ยาฮิว
แม่ง mana หมด mana หมด
เฮ้ยถอย ก่อนได้ป่ะถอยก่อนได้ป่ะ
mana หมดเกลี้ยงเลยเพื่อนๆ
ถอยก่อนเฮ้ยเราไม่ได้ loot เลยว่ะชิบหายละ เฮ้ยมันโดนเศร้ามันโดนซ้อนมันโดนซ้อน
ใช่
loot ได้ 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 ขอ warrior หน่อยดิมี warrior ปะศพ warrior แถวนี้มีปะ
อ้าววิสาใครเนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ย
เฮ้ย wizard ตัวนึง
โอ้ย
โดนไปทีนึงสวยตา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 ย
ตายตายเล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 ย
โอ้ยมีเพชรมีเพชรมีเพชร
โดน เพชร7 เม็ดไอ้สัตว์เพชร7 เม็ดเฮ้ยเก็บดิ
เฮ้ย ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนมันโดนถอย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 โอ้ยเหี้ยมีมาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งมันดีมาเอาดีมา
อุ้ยเหี้ยเจ็บ
กูมี2 นัดกูมี2
โอเคเคลียร์โอเคเคลียร์ตรงนี้ยิงได้ตรงนี้ยิงได้ตรงนี้ยิงได้
นัด รอพวกกู reload ก่อน
ตรงนี้ยิงได้
ให้กู up สร้อยก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเก็บไปเยอะเลย
เบเกตเบเกตเลือดไม่เต็มนะเบเกตเลือดไม่เต็มนะ
ล้ม ดูพี่มาทำตรงกูพี่
รู้อยู่
โอเค
กูมาละ
นั่นน่ะตรงหน้ากูอะ
บูมเล็งซ้ายไว้บูมเล็งซ้ายไว้กูซ้ำเอง
อะไร
มานาหมด
ตาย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 
ข้างล่างเราบุมข้างล่างซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ละ
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
พี่กินยาแล้วเบเกตพี่กินยาแล้ว
ไม่
ที่ผายแล้ว
มันไป
ไอ้
พี่ที่
เลเซอร์กันดูก่อน
warrior warrior
อ๋อ
เออสวย
นี่ไงมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
ไอ้เหี้ย ยัดแม่งไปกูต่อยได้เหี้ยนี่
เออตายตายตายถอยไปถอยไปถอยไปมันเพื่อนมันมาเพื่อนมากูซ้ำเองกูซ้ำเอง
โอ
ไอ้พี่
้ เย้ย
เบเกตไม่ต้องห่วงพี่พี่มียาพี่มียากระป๋องหลัง
นี่มันเข้ามาใกล้แล้วมันเข้ามาใกล้แล้ว
โอ้ยแฟดหมดแฟดตาบอด
เออเอาหรอมึงเอาหรอมึง
สโลว์แล้ว
นี่ไง
เอาหรอล้มไปหมดไปหมด
เอาดิ
เบเกตฮิวเพื่อนเบเกตฮิวเพื่อน
ไอ้มา
ดู
ฮิวไอพี
เอารถมันจะ
มาฮิว
ผมรู้
ระเบิดรถจะระเบิด
ผมอยู่ พี่ข้างหลัง
<laughs> ไอ
slow ตัว slow ตัว slow
เอารถกูยิงรถระเบิดตายไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่อะไรไอ้เชี่ยนี่อะไรเฮ้ยมึง
ตัว slow ตัว slow ตัว slow
เฮีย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 
slow ไอ้บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ใกล้ละใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว
เชี่ยมันเก็บไอ้นี่วิ่งว่ะ กับโดน
นี่ไอ้เหี้ย
สวย
เต็มหัวเลย
เดี๋ยวมีคนยิงหน้าไม้
โอ้โหเก็บ
reload ก่อน reload ก่อน reload
มีคนยิงหน้าไม้ใส่
โอเค
ไอ้กู 9 คิวเลย
มันอยู่ไหนอะ
อันนี้เอาไปไล่มันเนี่ยพวกพี่เนี่ยสองคน
อ้าว
อ้า วไอ้คนเดียวได้ไหมกูกวนโยนเกม
ไอ้เหี้ย ไม่โยนไม่โยนเฮ้ยมันยิงมา
เฮ้ยใครยิง
เดี๋ยววะ
มองไม่เห็นนักธนู
สักที่หนึ่ง ดูดี ต้นไม้หรือบ้านดูดีมันเนาะมันน่าจะแอบอยู่
พี่ว่าต้นไม้พี่ว่าต้นไม้ กูวิ่งไปเอา airdrop นะทุกคนติดกูไว้ก็ดี กูเห็นแล้วกูเห็นอยู่กูยุงกู
เฮ้ย
warrior มา
เจอแล้ว
สัตว์มา มึงมาดิเอามึงมาดิ
อ้าวแล้วมึงโดนเนี่ย
เก่งจริงมึงมาดิ
เอ้ยพี่หยุดระเบิดควัน
มึงมาดิมึงมาดิกลัวขั้นห้าเฮียมาดิ
อ้าวตายเลย อ้าวแล้วยิงไม่หยุด
เฮ้ยมันจะยิงอยู่มันจะยิง
อ้าวแล้วจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นพอดีนี่ไง
เอ้า
โอ้ยเหี้ยล้ม
เชี่ยเชี่ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ผมอยู่เดี๋ยวผมอยู่เองเดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
กัน
ผมอยู่เอง
โอเค
แป๊บเดียวแค่นั้น
กูว่า
เนี่ยมันยิงมาจากข้างหลังเว้ย
บ้านเหรอ
เดี๋ยวมันก็วิ่งมา
นี่กูเจอแล้วนี่หน้ากูเลยเนี่ยมึงอยากฆ่ามันปะอยู่หน้ากูเลย
โยนเมเทโอไปใส่มันก่อนไหม
เฮ้ยแฟด
ลุมมาดิ
ฮ่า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  แล้วแม่กูต่อยเลยเฮีย
เจ็ดแม่
ไล่ต่อย
ต่อยเลยนี
โดนกู โดน่กู
ลองเลยไอ้เราฆ่ากี่คนวะเฮีย
เข้า9 คิว
กู6ตัว
ฆ่าศูนย์ตีฮิวเองเด้อ
กูฆ่าหก
แม่งรวมกันเกิน20อีกไอ้เหี้ย
โคตรโหดเลย
ไปหลังจากได้รู้ความลับของเวทมนต์เข้าไปไอ้เหี้ย
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับใน PUBG นะครับโหมดแฟนตาซีนะครับที่มันน่าจะปิดตัวไปแล้วนะครับเราก็คว้าแชมป์ก่อนมันปิดโหมดนี้ไปได้นะครับก็สำหรับในโหมดนี้น่าจะเจอกันในปีหน้าๆเลยนะครับเรียกได้ว่า 2-3 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกนะครับก็ขออภัยในเรื่องคำหยาบคายแล้วก็เสียงดังด้วยนะครับสำหรับวันนี้รักทุกคนเช่นเดิมรักมากๆหวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ